ผลการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์ 2024 รอบรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุศนันทน์ อึ้งบำรุงพันธ์มือ 20 ของโลก แพ้ปุสลาเวนกตาสินทุมือ 15 ของโลกจากอินเดีย 1-2 เกม 21-13 16-21 และ 12-21 และคู่จากจีน หวังจื้อยี่มือ 7 ของโลก ชนะจางยี่หมายมือ 16 ของโลก 2-0 เกม 21-9 21-11 ประเภทชายเดี่ยว วิกเตอร์ อเซลเซนมือ 1 ของโลกจากเดนมาร์ก ชนะหลูกวางซูมือ 19 ของโลกจากจีน 2-0 เกม 21-6 21-13 ลีซีเจียมือ 10 ของโลกจากมาเลเซีย ชนะอึงกาลองอังกุสมือ 24 ของโลกจากฮ่องกง 2-0 เกม 21-15 21-17 ประเภทคู่ผสม ลีนอฟ รีวันดี้กับพิธาฮานิงยาเมนทาลีคู่มือ 15 ของโลกจากอินโดนีเซีย ชนะมาเทียสคิตเทนเซนกับอเล็กซานดราโบเจคู่มือ 11 ของโลกจากเดนมาร์ก 2-1 เกม 26-24 14-21 และ 21-18 และคู่จากมาเลเซีย โกซุนฮวดกับชีวอนเจมิไหลคู่มือ 18 ของโลก ชนะเฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ 9 ของโลก 2-0 เกม 21-11 21-19 ประเภทหญิงคู่ ลินอิวานากะ กับคีเอเนกานิชิคู่มือ 12 ของโลกจากญี่ปุ่น ชนะกาเบล่ากับสเตฟานีสโตเอวาคู่มือ 20 ของโลกจากบัลแกเรีย 2-0 เกม 21-14 21-16 ลียูริมกับชินซึงชานคู่มือ 26 ของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะเพอร์ลิตันกับทีน่ามูราลิทารันคู่มือ 13 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม 21-16 21-11 ประเภทชายคู่ คิมแอสทูตกับอันเดสกาโลลามุเซนคู่มือ 5 ของโลกจากเดนมาร์ก ชนะอาลิฟจูเนดีกับยับลอยคิงคู่มือ 47 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม 21-13 21-19 จินยองกับนาซุงซึงคู่มือ 34 ของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะเหอจีติงกับเหลินเซียงอยู่คู่มือ 11 ของโลกจากจีน 2-0 เกม 21-19 21-13